สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง YouTube NADET Center นะครับ วันนี้นะครับพามาชมเรื่องแปลกแต่จริงนะครับ เรื่องก็มีอยู่ว่านะ เอ่อ ทางเราได้ขุด ขุดสระนะครับ โคกหนองนานะครับ ขุดโคกหนองนาโมเดลนะ เอ่อตามแผนแล้วคือจะต้องขุดสะดือน้ำนะครับ อย่างน้อยสามจุดนะครับ พอจุดแรกครับจะมีน้ำออกนะครับ เท่าที่เห็นเนี่ย เจอตาน้ำครับประมาณ สูงจากพื้นดินประมาณสามเมตรนะครับ แล้วก็ขุดลึกลงไปอีก อีกประมาณสี่เมตรนะครับ รวมก็ประมาณแปดเมตรนะครับ เจ็ดถึงแปดเมตรนะครับ นะครับ น้ำออก น้ำออกนั้นไม่แปลกนะครับ แต่ว่า บ่อที่เป็นสะดือน้ำอีกที่หนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างกันแค่สามสิบเมตรนะครับ กลับ ไม่มีน้ำออก เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ เนี่ยครับ สองจุดนี้จะอยู่ห่างกันแค่สามสิบเมตรนะครับ โดยประมาณนะครับสามสิบเมตรนะครับ เนี่ยครับ สามวันแล้วครับ น้ำก็ยังมีแค่นี้เหมือนเดิมนะครับ แต่กับอีกอีกที่หนึ่งนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ซึ่งระดับน้ำ ต่างกันประมาณสี่เมตรนะครับ ระดับความลึกต่างกันประมาณสี่เมตรนะครับ ฝั่งโน้นจะมีน้ำออก เต็ม เต็มบ่อเลยนะครับ เต็มบ่อ ที่ขุดเป็นสะดือน้ำนะครับ นะครับ อันนี้จะไม่มีน้ำครับ จะมีน้ำอยู่ก้นก้นบ่อครับ ซึ่งซึ่งลึกลงไปประมาณ จากผิวดินประมาณเจ็ดเมตร หกถึงเจ็ดเมตรนะครับ จะมีน้ำแค่นิดเดียวครับ ซึมซึมมานะครับ ซึ่งเห็นได้ว่า ฝั่งโน้นน้ำจะออกดีกว่านะครับ แล้วก็แปลกที่ว่า อยู่ใกล้กันนิดเดียวครับ แต่ว่าตาน้ำ คนละตานะครับ ไม่ใช่ตาน้ำเดียวกันครับ นี้เราก็เลยวางแผนว่า เราจะให้บ่อนั้นนะครับ เป็นจุด น้ำผุดขึ้นมานะครับ แล้วก็ขุดเป็นร่องเล็กๆไส้ไก่ ให้ไหลมาเชื่อมกัน รอบแปลงของเรานะครับ โดยไปถึงฝั่งโน้นด้วยนะครับ ไปถึงฝั่งโน้นนะครับ เนี่ยครับ เรื่องแปลกครับ ตรงนี้ก็ลึกพอสมควรนะครับ สุดมือรถแบ็คโฮนะครับ ระดับน้ำต่างกันนะครับ สังเกตดู น้ำใสเขียวมรกตเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ใกล้หลังคาสีเขียวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ไม่เป็นไรว่าดิน
วันนี้เราพามาชม ขุด เอ่อ เขาเรียกโคกหนองนาครับ
พวกหลอกได้
โคกหนองนาโมเดลครับ
มันไม่แต่งไม่ได้ต้องไปแต่งไม่ได้
เนี่ยครับ การขุดทุกอย่างต้องมีการวางแผนนะครับ ไม่ใช่ว่าขุดทั่วไปนะฮะ จะทำได้นะฮะ ต้องมีการวางแผน ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ใช่ไหมครับพี่
ครับ
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ นี่คือขุดถึงดินดานเลยนะ
อันนี้ดินดาน
อ๋อครับ ดินสีแดงๆครับ คือดินดานนะครับ เนี่ยครับ เป็นสูตรของสะดือน้ำนะครับ เขาทำสะดือน้ำนะครับ โคกหนองนาโมเดลครับ น้ำใต้ดินนะครับ วันนี้ก็มาส่งน้ำมันปกตินะครับ ให้กับรถของทีมงานนะครับ วันนี้ทีมงานออกมาขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ ภาพมุมสูงกำลังถ่ายอยู่นะครับ